จ้าพี่น้อง นกนาเทให้เบิ่งจ้า เผ็ดๆ ยั่วๆ จ้า ตำกุ้งสดใส่บักหุ่งเพิ่มจ้าพี่น้อง โรยด้วยกุ้งอีกนะคะ ท็อปปิ้งมันจ้า แซ่บๆ จ้าพี่น้อง นำกันค่ะ ไปกินนำกันจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นกนาพาแซ่บก็มาพบพ้อกับพี่น้องนะคะ มื้อนี้วันหยุดนะคะ วันอาทิตย์จ้า มื้อนี้นกนาคือจะกินตำบักหุ่ง ฝนตกมาโดนแล้วพี่น้อง นี่นกนาสิตำใส่กุ้งสดนะคะ นกนาลวก 2 นาที บ่กล้ากินดิบค่ะเนาะ ช่วงนี้เนาะ มื้อนี้นกนาจั่งตำให้เบิ่งค่ะ นี่บักพริก 80 เม็ดนะคะเนาะ นกนาที่พิสูจน์นกนาสิกินได้บ่เนาะค่ะ ในคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนกนาสินับให้เบิ่งเลยนะจ๊ะ มาจ่อครกเลยจ้า นกนาสินับให้เบิ่งเนาะค่ะ เอาใส่โลดละ 80 หน่วยค่ะ อยู่ในนี้นกนาสิลองเบิ่งเนาะค่ะ สิมานับนี่เสียเวลา เฮาสิไปกินกันอยู่นะจ๊ะ มาพิสูจน์ว่านกนาสิกินได้บ่ค่ะเนาะ นกนาเป็นคนกินเผ็ดอยู่พี่น้อง จวดจ้าดกันโลดเนาะจ้ะเนาะ เอาชูรสใส่จักหน่อย โอ้ น้ำตาล มื้อนี้นกนาสิใส่น้ำตาลนำเด้อจ้ะ มันยังตำง่ายเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวนกนาหาวางของดีๆ ก็มันสิเสียงดังพี่น้อง บักพริกกะฝนตกเนาะค่ะเนาะ ตกซุมื้อซุมื้อพี่น้อง นกนาไปหาบักพริกมันกรอบๆ จ้ะ เพิ่นว่ามื้อนี้ได้อยู่ดอก แต่ว่ามื้อใหม่อาจสิบ่ได้ เพิ่นว่ามันบ่กรอบปานใด ฝนมันตกเนาะค่ะเนาะ พายุเข้าพี่น้อง เสียงดังแน่เด้อจ้ะ นกนาตำบักพริกจะเข้า 80 หน่วยนกนาบ่นับค่ะเนาะ ว่านกนาสิกินได้บ่ค่ะเนาะ คือสิจวดจ้าดแซ่บเว้ย ใส่บักนาวส้มๆ นะคะเนาะ มื้อนี้เบิ่งผักเฮาแหน่พ่อ พูนผักเครื่องเคียงเฮาพุ้นจ้ะ ผักเฮาก็มีผักกาด มีบักถั่วค่ะ นกนาต้มหน่อไม้เฮาก็แล้วว่างั้น กิมซุ่งเนาะค่ะเนาะ บักหุ่ง บักหุ่งนี่ก็หุ่งเฮิมนะคะ หุ่งเฮิม ตำเรียบร้อยแล้ว นกนาก็สิปรุงเลยจ้า ไปที่นี่จ่อครกเลยจ้า ใส่บักหุ่งอันนี้นกนาบ่ได้ใส่เบิดดอกค่ะ นกนาสิตำแต่นกนากินนี่แหละ สิเหลือเผื่อไว้ เพิ่นพากันกินเบิดแล้ว เพิ่นบ่กินเผ็ดคือนกนาดอกจ้าพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาร้าต้มสุก สูตรตำบักหุ่งจ้า นกนาเอาใส่ถ้วยซื่อ หลายเค็มเนาะค่ะเนาะ ชูรสมาจ้ะเนาะ ขาดบ่ได้เด้ของแซ่บเฮา ใส่หน่อยใส่หลายแล้ว แซ่บแล้วแต่เฮาค่ะพี่น้อง น้ำปลาบ่นกนาบ่เด็ด น้ำปลานิดหน่อยจ้า ตามด้วยมะนาว ปุ่นบักนาวอยู่สวนเฮาน้ำบักคักเลย ผู้ลางคนเพิ่นว่ากินได้บ่น้อส้ม น่ามากินส้มพี่น้อง แห้งส้มแห้งมีแห้ง มีดเฮาอยู่ไสล่ะ เดี๋ยวมาหามีดก่อน บักเขือเทศค่ะบัดนี้ เห็นเลยนะคะเนาะพี่น้อง เขือเทศ เช้านกนาไปตลาดกับฝนตกๆ ทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่จ้า ไปตำให้มันเข้ากันนะจ๊ะเนาะ โอ้ย แดงใจวายเลย พริกแห้งเด้อพี่น้อง นึกว่าพริกสดเด้อค่ะ ไล่ไหลไปทาแล้วนกนา กุ้งสดนกนาบ่กล้ากินดิบ ลวก 2 นาทีนึงดอกค่ะ เอามานอกน้ำแข็งให้มันกรอบๆ กินยามเที่ยงนี่คือสิส่วงแฮงกินกับผักเนาะ ต้มหน่อไม้เฮาก็แล้วว่าหั่น นกนาซิมกันเด้อค่ะ ขออนุญาตใส่มือ เอ้ย ว่าสิบ่ขึ้น ขึ้นมาไม่เกิน โอ้ ส่วงค่ะพี่น้องเอ้ย งาซิมก่อน ตามด้วยพระเอกของเฮาจ้ะพี่น้อง กุ้ง หน้าบ่ลงเบิดดอก หน้าเสียวไว้จ้ะ ห้วยหนามันเนี่ย หน่วยมันเข้ากันเนาะค่ะเนาะ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง เผ็ดแบบบ่บอกไผเลย เผ็ดลืมหูลืมตา ผู้ใดมากินเผ็ดมาหานกนาเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็เพิ่นเหม็นมากินได้บ่ กินได้ค่ะ นกนามากินเผ็ด แล้วนกนาสิตักให้เบิ่ง ตำบักหุ่งใส่กุ้งสดเนาะค่ะเนาะ กินกับแกงผักหลายๆ เดี๋ยวนกนาสิเทให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง เมื่อกี้เนี่ยบ่เห็นหน้านกนาเนาะค่ะเนาะ มากินตำบักหุ่งกุ้งสดจ้ะพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆเลยจ้ะนี่ พริก 80 เม็ด นกนาบ่ได้นับให้เบิ่งเนาะค่ะ นกนานับใส่ถาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ กับกุ้งลวกนะคะเนาะ สดแล้วมาลวกค่ะ มากินกันเลยจ้า ว่ามันสิแซ่บจวดจาดปานใดเนาะ นาสิขอใส่มือเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ โอ้ย เป็นตาแซ่บลูก ผักแกบเขาเนาะค่ะ ผักกาดห่อ มาเด้อค่ะพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกัน งาซักผ้าแล้ว มันบ่ช่วงฝนตกหลายมื้อแล้ว คืออยากตำบักหุ่งค่ะ กุ้งนี่ตัวใหญ่พี่น้อง
ตัวใหญ่พี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า ทั้งไก่ทั้งไก่ค่ะ เผ็ดได้ใจอีหลีค่ะพี่น้อง <laughs> ผักกระถิน ใครเคยปอกกินแน่นี่นะคะ มันเต้นนิดหน่อย ง่าซื้อมาเมื่อเช้า 5 บาท แถวบ้านนี่อยู่บ้านแก่ ไปตลาดได้เลือกของฉัน เผ็ดคักพี่น้อง หูหลวมด้วยค่ะ ส่วงแห้งแซ่บ สดเหมือนกันนะ ลองบ่ ลาบผักอะไร มันผักเลย โอ้ย เหงื่อเดือดบ่ละค่ะ
ต้องก่อนนกนาก็ยังบ่ทันดีปานใด โอ้ย เผ็ดอีหลีพี่น้อง แซ่บอีหลีค่ะ เหยื่อเอาเลยนี่ค่ะ แต่พี่น้องบ่เลี้ยวบ่เห็น แซ่บต่อ ส่วงคักบ่แบบ หน่อไม้ต้ม กินตำบักหุ่งกับต้มหน่อไม้แล้วกันเนี่ยเผ็ด แซ่บก็แซ่บ กุ้งมีตัวใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวขอเที่ยงก็อย่างน้องค่ะพี่น้อง ผักกระถินแขกกับตำบักหุ่งมันเข้ากันคือหยัง เพิ่ม ง่าบ่มีข้าวปุ้น เรื่องข้าวปุ้นเหมือนกัน คุยกับแม่ใหญ่โลด
เห็นเลยเพิ่นกิน คืออยากมันคือน้ำลายไหลเลยเห็นคลิปคลิปหนึ่ง จัดกันหน้ามา ช่วงนี้นกนาบ่ค่อยได้ลงคลิปกับพี่น้องนกนายาก เพราะว่ากันเนาะค่ะเนาะ เอามีเขาก็จังมาหากัน พี่ตำหูน้ำกันเด้อจ้าปะวิ หลายๆท่านจ้านกนาบ่ได้เอ่ยถึง พี่น้องน้องไก่น้องไก่ เมืองนอกบ้านนาเนาะค่ะเนาะ ฝากคลิปน้องหน้านี้ด้วยค่ะพี่น้อง ยอดวิวน้องหน้าก็ยังหน่อยๆอยู่ กินกุ้งเต็มๆเลย บ้านน้องหน้าน้ำท่วม บ่ทนเข้ามาหรอกค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าหาปลาสวยๆอยู่ น้ำมันหลุดหนอง แล้วน่าสิไปถ่ายให้เบิ่งดอก เทศบาลเขาเจ้าก็เอาน้ำ เอารถมาสูบออก บ่ให้มันหล่นนะคะ ช่วงคักบัน จ้าแจบมือคักอยู่ <laughs> ลองไปตำแล้วค่ะพี่น้อง อากาศครึ้มๆแบบ มันสิยากโพดแหละพี่น้อง น่ากินบ่เบิดดอกจ้า เผ็ดหลาย ถ้ากินคือสิบ่เผ็ด ภารกิจนกนากินตำบักหุ่ง บักพริก 80 เม็ดก็คือสิฝากไว้ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง เผ็ดหลาย น่าสิกินน้ำก่อนจ้าพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ฝากคลิปช่องนกนาพาแซ่บไว้เด้อจ้าพี่น้อง นกนาก็สิกินต่อจ้า สวัสดีค่ะ